มีใครจำคลิปสูตรดองยาจากรากโสมไทยหรือว่ารากตำลึงได้บ้างครับ เขาช่วยแก้ปวดหลังปวดเอวผู้หญิงกินแล้วกระชับมดลูกผู้ชายกินแล้วปึงปังครับสรรพคุณดีมากๆแม็กดองครบ สี่สิบห้า วันแล้ว เดี๋ยวจะมาเปิดโหลชิมกับแม่ มาดูซิว่ากลิ่นและรสชาติจะเป็นยังไงแม่กินอ่ะ เป็นเป็นอะไร
เมา
ตั้งวงกิน ถ้าไม่เมาไม่เลิก
ไม่เลิก
วันนี้ชวนแม่มากินยาดองฮะเนี่ย ฉายาเก่าแม่นะ คนแถวนี้เขารู้กันให้แซ่ด เรียกว่าชื่อจริงชื่อ ชื่อ
จินตนา
จินตนาชื่อเล่นชื่อนาย แต่มีอีกสรรพนามหนึ่งที่คนทั่วไปเขาเรียกกันว่า
อีลำยอง
<laughs> ลำยองลูกลำไย
ใช่
นี่ครับใครจำได้บ้างครับที่แม็กเอารากตำลึงนะครับโสมเมืองไทยนะมาดอง ดองแบบอย่างนี้เนาะอ่าแก้ปวดหลังปวดเอวบำรุงสายตาลดระดับน้ำตาลในเลือดนะครับและยังช่วยปรับสมดุลในร่างกายนะฮะให้มีอารมณ์กระปี้กระเป๋าตลอดเวลาครับแบบนี้เลยนี่ของดีนะของดีเมืองไทยจำที่เราไปขุดตรงนั้นได้ไหม
จำได้
จำได้นี่เราดองกันมาแล้วนะฮะครบสี่สิบห้าวันแล้ว
โอ้
เดี๋ยววันนี้จะมาเปิดโหลครั้งแรกเลยมา
ไวเหมือนกันเนาะ
ดูสีดิเห็นไหม สีสวยมากครับอ่ากินมาแล้วหนึ่งเป๊กก่อนอาหารนะครับคุณสุภาพสตรีกินแล้วช่วยกระชับมดลูกนะฮะส่วนผู้ชายกินแล้วช่วยทำให้ปึงปังอ่า
ตี
นี่เดี๋ยวเราจะมาลองกันนะ มาพร้อมยังแม่
พร้อม
เอานี่เตรียมเตรียมของไว้ให้ด้วย
โอ้ยน้ำลายไหล
อืมอุ้ยหอมเนี่ยอย่างรอบที่แล้วที่เราเอามาชงเป็นชาให้แม่กินอ่ะ เป็นเป็นอะไร
เมา
แค่ดมก็แค่ดมก็
ขึ้นจมูกจึ๊กเลยอ่ะ
อ่ะดูสีนี่ทุกคน
เออสีสวยเนาะ
อุ้ย นี่ฮะอ่ะสักครึ่งพอเนาะ
น้ำลายไหลแล้วป่ะ
นี่ผู้หญิงหนึ่งเป๊กผู้ชายสองเป๊กได้นะฮะ
พอเป๊กอะไรใหญ่ล่ะเป๊กน้อยพอ
ก็เนี่ยไงแก้วเป๊ก
เป๊กไม่ใช่เป๊กเต็มเป๊กแค่นี้ก็ขาเป๋แล้วมั้ง
อ่าอ่าอ่ามามามาคนละหนึ่งเป๊กนี่เดี๋ยวเอาไปให้ทีมงานด้วยทีมงานกำลังแบบปวดเมื่อยเลยนะฮะพอดี ผลไม้ลงเยอะของลงเยอะนะฮะ
เดี๋ยว
อ่า
หาอะไรที่มัน
อ่าอะไรอะไรมะขามป้อมนี่อร่อยนะเอามาจากอัมพวาลูกใหญ่มาก อ่ะ ชิมอันนี้ก่อนครึ่งนึงแล้วเดี๋ยวเราค่อยมากินกับพร้อมอันนี้
มันต้องคู่กันเดี๋ยวอันนี้จึ๊บ
เนี่ยเดี๋ยวกินกับนี้ด้วยไงมันจะหวาน
เอาเอาผ่าสิ
อ่า ฮะกัดเลยกัดเลยกัดเลยมา
ผ่าก่อน เคี่ยวมันจะหลุดป่ะ
อย่าเพิ่งชิมอันนี้ก่อนครึ่งเป๊กแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาลองชิมกับอันนี้ดูซิว่ามันจะหวานไหมมา เอาแล้วนะเฮ้ย
ลองน้ำผึ้งหวานสิ
จะมีลูกแม่ลูกคู่ไหนที่เขามานั่งนั่งกงกันอย่างนี้ไหม
ตัวเองว่าแม่ลำยองตัวเองเป็นอะไร
ก็ลำไยไง มันหอมนะ
ออกครึ่งเดียว อ๋อเป๊กอะไรใหญ่ล่ะอ๋อเป๊กอะไรใหญ่ล่ะ
ใช่นะฮะ ใช่นะฮะ
อ้าวลืม
เนียนเขาเนียนตลอดละคนเนี้ย เป็นไง
อร่อย
กินกินเป็นไง
กลิ่นหอม
อ่า
มันไม่เหมือนยาดองทั่วไปอ่ะมันกลิ่นหอมอร่อยอ่ะ
อ่า ตอนก่อนจะถ่ายนะกลัวแม่กลัวแม่ไม่กล้ากิน
ก็เป็นอัมพฤกษ์มาว่า
<laughs> มันจะเป็นยังไงเรากินเรากินพอเป็นยาแล้วอันนี้เป็นไงกินเป็นไง
อืม กลิ่นหอมกินง่ายไม่เหมือนดองยาทั่วไปอ่ะ
อ่า อ่า อ่า
ติดใจซะละ
คอยดูนะโหลนี้นะสรุปนะแม็กจะไม่ได้เอาไว้กินละ
ติดใจซะละ
<laughs> มาเดี๋ยวแม็กลองบ้างนะฮะ หอมมากครับไม่เออกลิ่นแอลกอฮอล์ไม่ได้แรง
ยิ่งกินกับมะขามป้อมที่หวานจ้อย
นะฮะ โอ้กินง่ายเพราะเราใส่น้ำผึ้งลงไปด้วยไง
กินง่าย ใช่
กินง่ายกินง่าย
กินง่ายนะ
ไม่ไม่ฉุนฮะ
ไม่ฉุนไม่อะไรเลยเนาะ น่ายกดวดเดียวเลยอะ
ฮะ
ดวดเดียวไปเลย
อ่านั่นแหละหนึ่งเป๊กหนึ่งเป๊กกำลังดีผู้หญิงนะ จวดเด้อพี่น้องเด้อ
อีกสเปคไม่ได้เหรอ ขออีกเป๊กนึง
<laughs> อยากจะถ่ายก่อนก่อนกินให้ดูจังเลย โอ้โห อ่า
อืม
เป็นจะไร เหมาะหัก
เหมาะ
อ๋อเหมาะปะทอ
เหมาะพอ
<laughs> ใครได้ลองดองตามที่แม็กได้แนะนำไปหรือยังครับเอางี้เดี๋ยวเราจะไปให้ทีมงาน
อร่อยอ่ะ
กิน <laughs> เดี๋ยวเราเอาไปให้ทีมงานลองกินดูดูซิว่ามันจะช่วยแก้ปวดหลังปวดเอวได้จริงหรือเปล่าแล้วเดี๋ยวอีกสักประมาณครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเรามารอดูอาการแต่ละคนกันนะอ่าอาการมันจะรู้สึกสดชื่นกระปี้กระเป๋าจริงหรือเปล่าอ่ามารอดูกันครับ
ไม่ใช่กินที่ปากลงที่ขาเด้อ
<laughs> ลงยังไงไหนลงยังไงลงที่ขาเป็นไงเป็นไง <laughs> อันนี้ไงสดชื่นกระปี้กระเป๋าจริง <laughs> แข็งแรงไปทำงานต่อ
ไปลุย
<laughs> มา นี่ดูแอดมินกำลังแบบว่าปวดหลังปวดเอวเลย
อี แหละ ว่าไปค่อย
กินก็หู้
มัน
ลองจิ้มพอก่อน
ยา
อย่าดองแก้เจ็บหลังเจ็บแอวลดน้ำตาลในเลือด
ยายาดองหัก
หมอปะโทอ่ะพี่แจ๋มมาเลยพี่แจ๋มมาเลย อ้าว ไป นี่นี่นี่แก้มกับแก้ม
ว่าพวกมันหลายล่ำ
เข้าใจกะ
อะไรอะคำเดียวเท่านั้นของแม่
วิดีโอมันนาน
เร็วๆ
เข้าใจ
แม่มันเอะมันเป็นแล้ว ยกพอกำเดียวหนึ่งแม่บีมูดังเออ เอ๊เข้าใจไหม ใช่ครับ
มะขามออกจากต้น
อันนี้ยิ่งยิ่งยกสวย มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ด้วยปะ
เขาเขากินวันละเป๊กนี่จะมาพระพุทธธรรมพระสงฆ์อะไร
เอา ได้นะกับพี่ลาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ได้พี่ลาได้อีก
เพราะปะ
เดี๋ยว ไม่พอเอาอีกรอบนึง นอกกอพอแล้ว
ผู้ชายสองเป๊กได้พ่อว่าอะไรนะ
ขอสามได้ไหม
นี่มาแนวเดียวกับแม่นะพ่อนะ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เน่เน่เน่คอคอตัวจริง เป็นไง
อืม สมุนไพรล้วน
มันเป็นไงพ่อเป็นไง
ๆไม่มีกลิ่นเลย
หอมไหม
หอม
หอมเนาะเหมาะเนาะ
เหมาะ
กินนะแต่พอดีนะคุณผู้ชมครับกินพอดีมันจะเป็นยานะฮะถ้ากินมากก็จะเป็นคนบ้าอย่างพวกเราเนี่ยแหละ
แหมตัวเองกินไม่ได้แล้วก็ สะใจเออ
อ่อนบาบาบ นี่ กินแล้วมีแหง
วันนี้ก็ได้วะได้ใช้เนี่ย
กินแล้วมันขยันอย่างนี้นี่เองจะปีนแล้วนะนะจะปีนเอาปีนเองแล้วนะดูดีนะ
ต้องเอาไปร้อยบน
เอาเอานุ่นนุ่น
อะดึงตึงๆ
เอาดูเนี่ยแม่ทำอะไรเนี่ย
ทำผ้าบังแดดบังฝน
เดี๋ยวเขาก็ทำมาทำเดี๋ยวช่างก็มาทำ
ไม่พูดถึงว่าทดลองดู มันต้องพูดได้ไง
ไปทำอย่างอื่นก็ได้เดี๋ยวมันมีคนมาทำ
ต้องมัด
เอา เอา
ถ้าผสมกัน
เมื่อกี้ทำไปกินไม่ได้เอาเอาเอา ดู ติดใจกันนะไปขโมยบวยแม็กมาอีกนะฮะ บวยดอง เผื่อบางคนดูคลิปที่แล้วไม่ทันนะครับเดี๋ยวแม็กจะสรุปสูตรดองไว้ให้ครับนำรากตำลึงนะครับไปตากให้แห้งครับอย่าให้มีเชื้อรานะครับแล้วก็ใช้น้ำผึ้งหนึ่งช้อนโต๊ะครับใส่ลงไปในโหลเลยนะครับแล้วก็เติมสี่สิบดีกรีนะครับลงไปให้เต็มโหลดองสี่สิบห้าวันเท่านี้ก็กินได้แล้วครับผู้หญิงหนึ่งเป๊กผู้ชายสองเป๊กก่อนอาหารนะครับคลิปหน้าแม็กจะพาไปเรียนรู้สมุนไพรอะไรอีกอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม็กกับแม่ด้วยนะครับ